真っ白な景色に今誘われて僕は行くよまだ見ぬ世界。
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยครับผมก็วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ LordoF channel นะฮะ ก็วันนี้ มาอยู่กับเกม Horror นะครับผมก็ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมแนวนี้มากที่สุดนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวครับผมก็มากับเพื่อนนะครับ ซึ่งช่วยเล่นเกมนี้ครับเราก็เล่นช่วงดึกๆนะฮะ ก็นี้ก็มากับเพื่อน2คนครับก็ อยู่กับเกม Horror ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะฮะ ซึ่งผมไปเจออยู่ในเว็บ IRPG ซึ่งเป็นเว็บบอร์ดของผู้พัฒนาเกมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับสำหรับเว็บไซต์นี้ก็จะมีเกมเล่นมากมายนะครับ ซึ่งไปหาดูกันได้นะครับ อ่ะ งั้นเรา เริ่มกันดีกว่ากับเกม Horror นะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมแนวนี้ที่สุดละ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า ไป ก็มีระดับความยากนะครับ กับเป็น normal กับ hard นะฮะ ก็เซฟสำหรับ hard เซฟได้เฉพาะจุดเซฟเท่านั้นกับ normal เซฟได้ทุกเวลา ซึ่งอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเล่น แน่นอนมันก็ต้อง normal อยู่แล้ว อย่าไปเล่นแบบยาก ไม่งั้นเราตายแน่ โอเค ก็มี ว้าว นี่เหรอคฤหาสน์มหาเศรษฐีที่ว่า เกตแก้วนะ อะไรสถาพรนะ ครับที่นี่แหละ สถาพรนี่ผู้ชายใช่ไหมเนี่ย คฤหาสน์ของคุณอันเบิร์ดอันเบิร์ด <laughs> อันเบิร์ดนะ การดานักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องงั้นหรือ ใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีกชนะเทพ ชื่อแต่ละตัว <laughs> ชื่อแต่ละคนชนะเทพเงี้ย อ่าฮะหายคิดไปยั่วเจ้าพงพัดดีกว่า เสียดายแทนอยากปอดแหกไม่เป็นเรื่อง มณีนะผู้หญิง แต่ว่า พงพัดเขาไม่สบายนี่ ผมนี่แอปเสียงไปเลย <laughs> ชนะเทพต่อไปแล้วเฮ้ย ฉันว่ากลัวผีจนปอดแหก ต่างๆหากละ ต่างๆหากเลยนะ <laughs> จำนะ นี่ เราเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่า ปราโมทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าปราโมทนี่จะเป็นตัวเอกของเรานะ ซึ่งผม ก่อนจะเล่นก็ผมก็ไปอ่านเนื้อเรื่องมานิดนึง มืดจังเลยอ่ะมณีวัน ที่นี่ดูแปลกๆนะว่าไหมอ่ะ กูนี่ขนลุกเลยอ่ะ <laughs> จริงๆด้วย ที่นี่ดูเหมือนยังมีคนอยู่เลยอ่ะ นั่นสิ กันดา แถมไฟยังใช้ได้ จริงๆ ไม่ดีหรือไงอ่ะ บางทีที่เขาว่ามีผีอ่ะ อาจจะจริงก็ได้อ่ะ ปีศาจ ฟ้าผ่าครับ ผมนี่อึ้งเลย นี่ โอเคยัง เรากลับบ้านกันดีกว่าไหมเรากลับกันดีกว่าไหม ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ฉันอยากกลับบ้านแล้ว มณีครับ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว งี่เง่านะ ก็แค่ฟ้าผ่า จริงจริงสิ ผมลืมสนิทเลย ได้ข่าวว่าเย็นวันเนี้ยจะมีพายุเข้าอ่ะ ถ้าฝนตกลงแล้วแล้วก็ พวกคุณต้องติดอยู่ที่นี่ยาวแน่ ถ้ายังไง ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันดีกว่าครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะ ไปเฉยเลย เฮ้ย เฮ้อ เฮ้อ แบบถอนหายใจ เฮ้อ แบบนี้ <laughs> ไม่ใช่เฮ้ย ใครปอดแหก แล้วก็ รีบตามตู่หมอนั่นไปเลยไป ฉันไม่ไป ไหนทั้งนั้นแหละ พวกแกเราว่าไง ฉันจะเดินดูแถวๆนี้ ฉันจะเดินดูแถวๆนี้หน่อย ฉันก็อยู่นี่แหละ ฉันก็อยู่ที่นี่แหละ เจ๋ง งั้นฉันจะไปดูข้างบนสักหน่อย โอเคนะครับ ก็ ขอสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ก็ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมปีศาจนะครับผม ซึ่งเป็น <laughs> เกม IRPG นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ซึ่ง เรามาอยู่กับเกมนี้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับ ก็ มาดูกันดีกว่านะเนื้อเรื่องเกมนี้จะเป็นยังไงฮะ โอเค ก็เดินดูว่าสำรวจแรกๆกันเลย ก็มันจะมีแสงแวบๆอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เราไม่รู้มันคืออะไร มันต้องมีอะไรสักอย่าง แผนที่ สวนหลังบ้าน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องโถง ห้องคนใช้ มันเขียนว่าอะไรวะ safe zone เหรอ ห้องครัวคือ safe zone กับห้องน้ำคือ safe zone โอเค ลองคุยกับนี่ก่อน ปราโมท จบ ไม่พูดอะไรละ เราไม่ควรมาที่นี่เลยอ่ะ ผมว่า ลอง อันนี้คือการปิดไฟ ตุ๊กตา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอ่ะ ออกประตูไปทางนี้ดูก่อนครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองดูข้างล่างก่อน คืออะไร อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ เป็นห้องน้ำเฉยๆเลยไม่มีอะไรเลยเหรอ ปิดไฟได้ปะ ปิดได้ อย่าปิดเลย ขนลุก ห้องเป็นโน เหมือนห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงเนี้ย ก็ดูเหมือนยังไม่มีอะไรนะฮะ ข้างบนนี้ขึ้นได้ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ แล้วฝั่งเนี้ย ตรงนี้เป็นห้องโถงนะฮะ มีอะไรหรือเปล่า นี่อะไรอ่ะ ขึ้นไปเหรอ ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ ห้องโล่งมากอ่ะ ไม่มีใครเลยอ่ะ เฮ้ย ใครวะ ชนะเทพเหรอ ว่าไง ดูเหมือนเขากำลังถ่ายวิดีโอไปรอบๆ สงสัยจะถ่ายไปให้เพื่อนดู โอ้ รู้สึกกระตุก อุ้ยอุ้ยอุ้ย frame rate นี่ตกเลยนะฮะ แผนที่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็เจอเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งแล้ว นี่ก็ไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้เราไปทางนู้น เราลองมาดูทางนี้ก่อน ดูไปทางขวาเนี่ยเราต้องไล่ดูไปเรื่อยๆ ห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ยหยิบสมบัติเปิดเอาของ มี เตียงนอนไว้ทำอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีฮะไม่มีอะไรเลย ไล่ดูไปเรื่อยๆกัน เผื่อเจออะไร เฮ้ยเจอเพื่อนอีกคนละ เฮ้ย การดากำลังอัดเสียงอยู่ อย่ารบกวนดีกว่า มีจดหมายอยู่ตรงนี้อ่ะลองอ่านดู หนังสือพิมพ์ มันคืออะไร คืออะไรมันตัวหนังสือมันบังอยู่อ่ะเราไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงผู้หญิงนี่นา ไปดูกันเถอะ โอ้โหมันไปโคตรเร็ว ไปดูดิ มีอะไรวะ ก็ซึ่งมีเสียงผู้หญิง ผมว่าน่าจะอยู่แถวห้องโถงที่เราเจอกันทีแรก อะไรอะ อะไรอะ ประตูล็อกอะ เฮ้ย เหมือนจะมีอะไรบางอย่างติด ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง ไปไหนไม่ได้เลยอะ ประตูล็อกอีกแล้วอะ เซฟก่อนเลยครับไม่สบายใจฮะ โอเคฮะ โอเค แล้ว ขึ้นข้างบน มันก็เป็นทางเดียวก็ขึ้นข้างบน ลองดูออกขวาไปก่อน เฮ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> กระตุก ประตูล็อกฮะ ฝั่งนี้ไปได้ เฮ้ย มันนี้ ดู คราบเลือดอะ แสงกระพริบอะไร ผ้าเช็ดหน้าที่ได้รับ ก็ ประตูล็อก เดี๋ยว ลงไปดูก่อน มีทางไหนไปได้มั่ง ประตูล็อก ล็อกหมดเลยไงวะเนี่ยประตู เฮ้ยเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง ล็อกหมดแล้วมั้ง ไม่มีทางไปเลย เฮ้ย ไม่เอานะ ลองกลับทางเดิมที่น่าจะกลับได้มั้ง เฮ้ยล็อกเว้ย เฮ้ยไปไงอะเดี๋ยวเมื่อกี้เราเก็บผ้าเช็ดหน้ามาป่ะใช่ป่ะเดี๋ยวเราดูก่อน ผ้าเช็ดหน้าไม่มีอะไรพิเศษ หรือว่ามันเกี่ยวอะไรกับเลือดป่ะ ลองดูดิ ไม่มีอะไรพิเศษก็ไม่มีอะไรนี่หว่าคราบเลือด ผ้าเช็ดหน้าถูกใช้ อ๋อเช็ดคราบเลือดเหรอ เสียงค่อนข้างน่ากลัวเลยครับสำหรับเกมนี้นะ มันเอาฟิลผมไปมากเลยอะ ลองมาดู เช็คทางหน่อย ก็เหมือนเดิมนะเหมือน มันก็ไม่มีอะไรไปได้นะ ล็อกหมด เอ้ยกระตุกกระตุก ชอบกระตุกอยู่เรื่อย โอเค ล็อกอีกแล้ว อะไรวะ นี่ก็ล็อกอ่ะ เฮ้ยมีอะไรอ่ะ รูปวาด บนโต๊ะเหรอ รูปอะไรอ่ะ ดูดิ เอ้าประตูก็ล็อกนี่ เฮ้ย ไม่มีทางไปแล้วมั้งเนี่ย ล็อกหมดเลย บรรยากาศนี่ขนลุกเลยอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ เมื่อกี้อะไร ทุกคนเห็นใช่ไหมตรงเนี้ยเห็นใช่ไหม คืออะไรอะ เข้าไปประตูนั้นต้องเจออะไรแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย What the เฮ้ย ต่อยังเรายังโอ้โหแล้วเรามา save ไว้ตรงนี้ เมื่อกี้ก็ลืม save ไว้เลยนะ ซึ่งไม่รู้จะเจอ เมื่อกี้เรา ไปทางไหนนะฮะ ทางนี้ใช่ไหม ขึ้นบนไป นี่ วันนี้ เสียงซาวนี่ค่อนข้างจะเจ็บปวดผมมากเลยอะ เก็บผ้าเช็ดหน้า เข้าไปที่คราบเลือด เอาผ้าเช็ด เดี๋ยว รูปวาดบนโต๊ะ โอเค เฮ้ย โอ้โห ขนลุกทุกทีเลย <laughs> save ไปก่อนเลย ไม่น่าเลยเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ตัดสินใจ save เรียบร้อยไปแล้ว อ๋อ โอเคมีปุ่มวิ่งวะ ไม่มีเนาะ ไม่มีปุ่มวิ่งฮะ โอเคไป เมื่อกี้มีตัวออกมานะฮะ ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างซึ่งมันมาทางนั้นอยู่แล้วเราต้องลงล่างแล้ว เดี๋ยวเราลงไป ออก ซ้ายเหรอหรือออกขวาดิ ผมว่าออกขวาก่อน ออกขวาก่อนลองออกขวาก่อนดีกว่า ไปมาแล้ว มันเหมือนเกมอะไรอย่างที่ผมเคยเอ้ยเฮ้ยประตูล็อก เร็ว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  ไอ้เชี่ยนี้ แม่งเอ้ยนี่คือ เฮ้ย game over เลยนะ โอ้ย เอ้ย ก็ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เหนื่อยอะเกม horror ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมแนวนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะน่ากลัว ซึ่งผมเล่นคนเดียวไม่ได้แล้วให้เพื่อนมันมานั่งเล่นข้างๆให้นั่งดูข้างๆโอเคก็ดูจากเวลาแล้วก็ผมขออยู่ความสนุกไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบความหลอนหรืออะไรแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ด้านล่างครับ เดี๋ยวผมจะได้มาทำคลิปดำเนินต่อไปนะครับก็ ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ